มือปราบสิบทิศ ภาค2ด่านอัปยศ บทประพันธ์ของสิงขอน ตอนที่ 26 พันตำรวจโทองอาจหัวหน้าตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเงยหน้าขึ้นเมื่อเสียงขออนุญาตจากนอกห้องดังขึ้นเข้ามา ร่างนั้นเข้ามาชิดเท้าทำความเคารพ สวัสดีครับท่านหัวหน้าผมมาจากด่านแม่สองครับผมอ๋อจากกฤษใช่ไหมใช่ครับผม หัวหน้าตม.จังหวัดยื่นหน้ามาถามเสียงเบาเฮ้ยทองลูกประพันธ์ยังเหลืออยู่อีกไหมท่านครับผมได้ของดียิ่งกว่าทองมาฝากท่านครับ องอาจตาโตอะไรล่ะของดีจากกฤษบอกมาเร็วเนื้อนุ่มอกตั้งชูชันเอวเล็กตะโพกผายผิวผุดผ่องนวลเนียนใบหน้าสวยซึ้งเฮ้ยคนนี่ว่าใช่ครับท่านหัวหน้าเป็นถึงองค์หญิงแห่งฉานเลยทีเดียวนามว่าเมียวทูครับ พันตำรวจโทองอาจเบิกตากว้างเฮ้ยจะดีหรือจาผมยังไม่ได้บอกให้เอามานะ ท่านหัวหน้าครับองค์หญิงเมียวทูหนีภัยสงครามเข้ามาเราจำต้องกักตัวไว้เพราะอยู่ในอำนาจของเราผมว่าเราเช่าบ้านให้อยู่ท่านหัวหน้าต้องการหาความสุขเวลาใดก็ย่องไปได้น้ำพริกถ้วยเก่าที่บ้านทิ้งไว้ชั่วคราวก่อนเถอะครับ จากเกณฑ์หนุ่มเอ่ยชนิดถึงก้นบึ้งทำเอาหัวหน้าตม.จังหวัดถึงกับตัวตรงเอ่ยออกมาในที่สุดด้วยซุ้มเสียงสุดระงับ สวยไหมล่ะตรงตามที่ผมบรรยายมาครับผิดจากนั้นผมเอาศีรษะเป็นประกันเลยเหรอแล้วองค์หญิงที่ว่าเธอจะยอมให้ผมทำอะไรเล่า หัวหน้าตม.จังหวัดถามยังไม่แน่ใจมันอยู่ที่ผมครับท่านวางใจเตรียมตัวเตรียมใจอาบน้ำปะแป้ง6 โมงเย็นผมจะมารับท่านเดี๋ยวก่อนแล้วจ่าล่ะจัดการมาแล้วใช่ไหมบอกผมมาตามตรงเลยไม่หรอกครับผมไม่ชอบผู้หญิงผมชอบผู้ชายหาเป็นงั้นไปครับท่าน ชั่วโมงต่อมาจากขมกฤษได้พาหัวหน้าตม.จังหวัดมายังที่ห้องพักโรงแรมเวียงฟ้าเมื่อเวลา6 โมงเย็น พันตำรวจโทองอาจใจระทึกและรู้สึกคึกคักอย่างยิ่งความเป็นชายตื่นเริดเนื่องจากได้กลิ่นใหม่ที่ลูกน้องนำมาจากชายแดนด้านด่านแม่สอง อีแก่ที่บ้านเอียนเต็มทีแถมยังอ้วนเป็นอึ่งอ่างด้วย คมกริชเคาะประตูปรากฏว่ามีคนมาเปิดเป็นกระเทยท่าทางอ่อนแอนหน้าตาดีพอๆกับผู้หญิงซึ่งเป็นคู่ขาของคมกริชนั่นเองที่ให้เฝ้าเหยื่อของตม.หนุ่ม คนทั้งสองผลุบเข้าไป พันตำรวจโทรับไหว้กระเทยอรพันธ์นิดนึงตากลับจ้องมองไปยังร่างนั้นซึ่งนั่งอยู่บนโซฟารับแขกในห้องข้างๆเตียงนอนและจ้องมองมาด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนก อรพันธ์คุณไปรอผมที่ห้องรับแขกชั้นล่างประเดี๋ยวผมจะตามไปฮะ กระเทยรูปสวยกรีไกลออกจากห้องคมกริตรีบปิดประตูล็อกทันที คมกริตพาหัวหน้าองค์อาจไปนั่งเผชิญหน้ากับเจ้านางแห่งฉานซึ่งมองมาอย่างหวาดหวั่น เมียวทูนี่ท่านหัวหน้าตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเรียกท่านหรือท่านองค์อาจ เจ้านางเมียวทูรีบยกมือไหว้สวัสดีค่ะท่านองค์อาจข้าเจ้าขอความกรุณาจากท่านด้วยค่ะสวัสดีจ้าเธอชื่อเมียวทูเหรอเจ้ามาจากเมืองอะไรของแคว้นฉานผลแสนหาเจ้าโอ้เมืองใหญ่ดูจะเป็นเมืองหลวงของแคว้นฉานด้วยนะเธอเป็นองค์หญิงด้วยใช่ไหม รีบส่ายหน้าไม่ใช่เจ้าข้าเจ้าเป็นคนธรรมดาสามัญไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น คมกริตรีบสะกิดเจ้านายซึ่งหัวหน้าตม.องอาจรีบพยักหน้าและก็เอ่ยเสียงสถาน เอาละเอาละเป็นคนธรรมดาก็ธรรมดาเธอจงอยู่ในความดูแลของเราระยะหนึ่งเมียวทูเงยหน้าขึ้นพยักหน้าน้อยๆ เจ้าคุณจ่าคมกริตบอกแก่ข้าเจ้าแล้วดีฉันจะบอกให้รู้ด้วยว่าถ้าอยู่ในความดูแลของตรวจคนเข้าเมืองเช่นพวกฉันละก็เธอจะสะดวกสบายแต่ถ้าหลุดไปอยู่ในความดูแลของหน่วยอื่นเช่นตำรวจภูธรละก็นั่นเท่ากับถูกจับกุมเธอจะลำบากมาก เมื่อตำรวจภูธรเขาจับกุมจากนั้นเขาก็จะส่งฟ้องศาลศาลจะสั่งจำคุกราวๆ3 เดือนจากนั้นก็ส่งตัวไปที่ตรวจคนเข้าเมืองแม่สองคือเข้ามาทางไหนก็ต้องส่งกลับทางนั้น ในที่สุดมันก็ไม่พ้นมือพวกฉันอยู่ดีสู้มาอยู่กับฉันตั้งแต่ต้นเป็นการลดขั้นตอนเสียไม่ดีเลยฉันจะให้อยู่อย่างสะดวกสบายพอครบกำหนดแล้วฉันจะให้ขมกฤษหรือทวิตพาไปยังบ้านญาติที่เธอต้องการด้วย จะควบคุมข้าเจ้ากี่วันไม่เกิน15 วันล็อก พันตำรวจโทองอาจรีบบอกซึ่งเป็นกฎเกณฑ์ที่เขาและคมกริตตั้งขึ้นเองเพราะเล็งเห็นแล้วว่าเหยื่อรายนี้จะให้ความสุขได้ถึงอกถึงใจแน่เนื่องจากยังสาวสวยบริสุทธิ์หุ่นเนียบกินขาด โอ้ยตั้ง15 วันถ้าเธอไปอยู่กับตำรวจภูธรอย่างน้อย3 เดือนแล้วก็ถูกเนรเทศกลับพม่าด้วยจะเอาไหม ข้าเจ้าขออยู่กับท่านดีกว่าเจ้า เมียวทูรีบบอกจังหวะทั้งหมดมาถึงแล้วคมกริตรีบสอดเสียงเบา งั้นคุณต้องให้ความสุขกับท่านองค์อาจได้เต็มที่ขณะเดียวกันคุณก็ต้องทำใจให้เป็นสุขด้วย ได้โปรดเถอะคุณจากฤษข้าเจ้า เมียวทูถ้าคุณไม่ยอมนะจะต้องถูกตำรวจภูธรจับกุมผมบอกได้เลยว่าพวกเขาไม่ปราณีปราศัยคุณหรอกเพราะคุณน่ะสวยเป็นที่ต้องการของใครๆหมดท่อ เมียวทูสะอื้นเบาๆอีกครั้ง เอาละเอาละเป็นอันว่าคุณไม่ยินยอมก็แล้วไปคุณเตรียมตัวไปอยู่ห้องขังตำรวจภูธรได้มีความผิดฐานหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักร คมกริชพูดพร้อมทั้งลุกพรวดพราดพันตำรวจโทองอาจก็ลุกขึ้นด้วยเดี๋ยวก่อนคุณจากกฤษทำไมมีอะไรจากคมกริชแกล้งถามทั้งที่รู้ว่าหล่อนจะพูดอะไรข้าเจ้ายอมแล้วยอมจริงๆนะเมียวทูก้มหน้าสะอึกสะอื้นเบาๆเจ้า พันตำรวจโทองอาจได้จังหวะขยับเข้าประชิดใช้สองมือจับไหล่นุ่มนิ่มของเจ้านางบีบเบาๆเมียวทูอย่าคิดอะไรมากสิจ๊ะชีวิตนี้ไม่ใช่ของเราหรอกเบื้องบนส่งให้มาเพื่อดำรงคงอยู่ระยะหนึ่งแค่นั้นเมื่อถึงเวลาก็แก่ตายไปในที่สุดไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแม้แต่อย่างเดียวและก็คนเดียวเพราะงั้นขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่สิ่งใดที่เป็นความสุขเราก็ตักตวงเข้าไว้ความทุกข์ทั้งหลายผลักออกให้ห่างๆเพราะความทุกข์เป็นสิ่งหนักความสุขเป็นสิ่งเบาเข้าใจที่ฉันพูดไหมจ๊ะ องค์หญิงไทยใหญ่พยักหน้าเจ้าเรานอนคุยกันดีไหมเอ่ยเสือเฒ่าเริ่มออกลายเจ้านางผู้เลอโฉมน้ำตาคลอนหน่วยเหลือบแลไปทางคมกริชนิดนึง อ๋อจากกริชคุณออกไปได้แล้วผมเข้าใจเป็นอันดีกับเมียวทูแล้วทุกอย่างตามแผนการ ครับผม คมกริชยื่นหน้ามาทางเมียวทู ผมหวังว่าคุณคงไม่โง่ทำอะไรบ้าๆหรอกนะ หล่อนนิ่งงัน จากนั้นคมกริชก็ออกจากห้องนั้นไปโดยล็อกประตูด้วย หัวหน้าตรวจคนเข้าเมืองวัย50เศษประคองเจ้านางแสนสวยคราวลูกไปยังเตียงนอนหนานุ่มพลิกกายก่อนหลวมๆไม่บุ่มบ่ำเป็นกระทิงเปรี้ยวเพราะขนาดนี้แล้วค่อยๆขยอกคือวิธีการที่ดีที่สุด เธอเคยหรือยังจ๊ะ กระซิบถามเมียวทูสั่นหน้าน้อยๆข้าเจ้าไม่เคยที่เมืองของข้าเจ้าเลยแต่มาเมืองไทยเคยใช่ไหมจ๊ะข้าเจ้าไม่ขอบอกขอให้มันเป็นเพียงความฝันเท่านั้นดีแล้วมันคือความฝันจริงๆและคล้ายกับล่องลอยอย่างเป็นสุขเราเข้าสู่ความฝันกันเถอะเมียวทูโอ้ยหล่อนสะดุ้งเฮือกเมื่อถูกจับต้องสองสงวนจากนั้น เสื้อผ้าก็ถูกเปลื้องออก ตอนสายของวันนี้ ผู้ใหญ่ทวนกับมาลัยมานั่งตรงหน้าโต๊ะสารวัตรใหญ่โยธินอีกครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันพลตำรวจอุดรและพลตำรวจชันถูกสั่งเข้ามาประจันหน้าผู้ใหญ่บ้านจอมเอาเรื่อง ทว่าพลตำรวจทั้งสองไม่ได้รับคำสั่งให้นั่งคงยืนตรงแนวข้างๆโต๊ะสวยโยธิน ผู้ใหญ่สองคนเดี๋ยวมาแล้วมีอะไรก็ว่าตรงๆต่อหน้าผมเลยถ้าพูดจาทำความตกลงกันได้ก็ตกลงกันซะหรือมีอะไรมากกว่านั้นก็พูดมาเลยผมจะเป็นตัวกลางแก้ไขให้ ทวนหันไปจ้องหน้าพลตำรวจอุดรคู่อาฆาตนิดนึงแล้วก็เอ่ยซุ้มเสียงเข้มว่า เมื่อเย็นวานผมไปสืบถึงด่านแม่สองรู้เรื่องราวมาหมดแล้วผมขอร้องเรียนต่อท่านสารวัตรใหญ่ พลตำรวจตัวดีทั้งสองสบตากันแต่ยังไม่มีคำพูดใดๆออกมา พลตำรวจชันซึ่งไม่ค่อยเข้มจัดใจระทึกโครมครามหน้าถอดสีลงเรื่อยๆแทบจะทรงกายไม่อยู่ งั้นว่าไปสิครับผู้ใหญ่ พันตำรวจโทโยธินบอก ผู้ใหญ่ทวนชี้หน้าพลตำรวจทั้งสองทันทีตำรวจสองคนเนี่ยหลังจากนำตัวเมียวทูออกจากบ้านผมแล้วแทนที่จะส่งร้อยเวรที่โรงพักกลับพาขึ้นเหนือแวะที่กิโลเมตร47ลากเมียวทูลงข่มขืนที่กระท่อมไร่ร้างลูกบ้านผมซึ่งไปเก็บเห็ดลมเห็นผิดสังเกตตามเข้าไปดูพบตำรวจสองคนข่มขืนเมียวทูตำรวจที่ชื่ออุดรข่มขืนก่อนตำรวจที่ชื่อฉันทีหลังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอีก3 ครั้ง3 คราจากนั้นก็พาเมียวทูไปที่ด่านแม่สองร้อยตำรวจเอกคมรับตัวเอาไว้ให้เงินตำรวจสองคนคนละ1,000 บาทแล้วกลับจากนั้นร้อยตำรวจคมร่วมกับหัวหน้าตม.ชื่อดาบทวิตร่วมกันข่มขืนเมียทูทั้งคืนอีกที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองนั่นแหละรุ่งเช้าจากคมกรีดพาเมียทูเข้าเมืองจากนั้นผมก็ไม่รู้อะไรอีกพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแบบนี้เลวยิ่งกว่าสัตว์ต่างด้าวข้อหนีร้อนมาพึ่งเย็นแท้ๆกลับกระทำทารุณกรรมเขาแบบนี้ไม่ได้ถูกต้องเลยสาเหตุที่ตำรวจใหม่3 นายตายแบบไม่รู้อินเนน่ะเป็นเพราะร้อยตำรวจเอกคมจ่าอรุณหมู่อเนกข่มขืนเมียทูกับพี่เลี้ยงเท่านั้นยังไม่พอทำการฆ่าพี่เลี้ยงคนหนึ่งและก็ฉกเอาทองพวกเขาไปหมดคำผงหนึ่งในพี่เลี้ยงจึงพากองกำลังมาแก้แค้นแต่3พลตำรวจใหม่โชคร้ายรับเคราะห์แทน ท่านสารวัตรใหญ่ครับขืนปล่อยให้ลูกน้องท่านเป็นอย่างนี้ต่อไปต่างชาติจะต้องเกิดความข้างแค้นอย่างหนักตำรวจตม.ศุลกากรจะต้องถูกโจมตีและจะต้องมีคนตายอีกเป็นเบื่อ ผู้ใหญ่ทวนร่ายยาวอย่างมีอารมณ์ พลอุดรหน้าตึงเครียดหนักถ้าไม่อยู่ต่อหน้าสารวัตรใหญ่คงมีการตะบันหน้ากันขึ้นหรือไม่ก็ยิงกันเปรี้ยงปร้าง พลชันหน้าซีดขาวราวกับไก่ต้มขาสั่นพับๆปากคอสั่นด้วยหลุดปากออกมาอย่างลืมตัว พี่ดอนผมว่าแล้วพี่ก็ไม่เชื่อมีเรื่องจนได้เห็นไหม หุบปากแกซะไอ้ชันอุดรหันไปตะคอกรุ่นน้องแล้วหันมาทางผู้ใหญ่ทวนตะคอกใส่เช่นกัน หนังนั่นมันโคตรเงาสักกลาทางไหนของผู้ใหญ่ถึงได้แส่เอาเรื่องของอีเงี้ยวนั่นมาฟ้องผู้บังคับบัญชาผมอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาผมหรอกแต่เป็นเพื่อนร่วมโลกและก็เป็นผู้หญิงต่างด้าวตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ถูกผู้ชายรุมข่มขืนยับเราก็สัตว์ป่ายามฤดูผสมพันธุ์แถมยังฉกเอาทองไปจนหมดเนื้อหมดตัวยังฆ่าพี่เลี้ยงคนหนึ่งตายด้วย มันจะมีค่าอะไรวะกับคนต่างด้าวพลอุดรกระแทกเสียงใส่หน้าผู้ใหญ่ทวนเอาละเอาละอุดรหรือหยุดพูดได้แล้วให้อ้วพูดบ้างสิวะ สารวัตรใหญ่โยธินตะคอกลูกน้องครับผมขอโทษครับเฮ้อทำไมเรื่องราวมันถึงเป็นแบบนี้วะนี่ผู้ใหญ่ไม่ได้ใส่ความลูกน้องผมจริงๆนะ ผมมีพยานบุคคลเพียบเลยครับถ้าต้องการผมจะพามาได้เลย มาไล่สอดบ้างตอนแรกข้าเจ้าไม่ค่อยชอบขี้หน้าเมียวโทแต่เวลานี้สงสารมากนึกถึงหัวอกลูกผู้หญิงเหมือนกันเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไทยเราไม่น่าทำทารุณแบบนี้เลยชาวบ้านก็พูดแบบนี้ทั้งนั้น เฮ้อ พันตำรวจโทโยธินถอนใจเฮือกใหญ่อย่างลืมตัวอุดรฉันหรือสองคนไม่น่าทำเรื่องบ้าๆอย่างนี้เลยนี่ผู้ใหญ่ไหนๆเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นแล้วผมจะสั่งลงโทษตำรวจสองนายนะพอใจหรือยัง นอกจากลงโทษแล้วผมขอให้นำเมียวทูไปส่งที่บ้านได้ไหม สารวัตรใหญ่โยธินพังงะคงไม่ได้หรอกตม.จังหวัดเขานำตัวไปจัดการตามกฎหมายเราจะไปก้าวก่ายไม่ได้ ตอนนั้นทำไมตำรวจสองคนเนี่ยไม่นำส่งร้อยเวรล่ะทั้งที่ส่งมาดำเนินคดีทางนี้ก็ได้เพราะเอาไปข่มขืนแล้วกลัวความผิดใช่ไหมจึงนำไปส่งให้ตม.เพื่อเนรเทศออกนอกประเทศ ผู้ใหญ่ทวนถามเองตอบเองทำเอาสวยโยธินและพลตำรวจโชทั้งสองถึงกับนิ่งงันไปชั่วขณะ เฮ้อผู้ใหญ่ยังไงผมก็ต้องขอแล้วละเรื่องเมียวทูผมไม่สามารถเอาตัวมาให้ได้จริงๆเพราะพ้นอำนาจหน้าที่ของผมไปแล้วส่วนอุดรกระชันผมจะสั่งขัง15 วันพอใจไหม ท่านต้องขังจริงๆนะลงสมุดประวัติรายงานกองกำกับด้วยหาแบบนั้นก็เสร็จนะสิมีหวังกองกำกับสั่งตูมดำเนินคดีอาญาด้วย พันตำรวจโทโยธินหลุดปากออกมา ไม่รู้ละครับถ้าท่านสารวัตรใหญ่ไม่ทำตามที่ผมว่าผมจะเข้าร้องเรียนทางจังหวัดแฉให้สื่อมวลชนรับรู้ด้วย ว่าแล้วผู้ใหญ่ทวนก็รีบลุกมาไล่ลุกตามแล้วออกจากห้องสวยไปทิ้งไอ้คนข้างในห้องปั้นหน้ายักษ์ตามหลัง ขณะที่ขับรถกลับบ้านมาลัยซึ่งนั่งคู่มากับทวนเอ่ยขึ้นอย่างไม่สบายใจ แบบนี้ตำรวจไม่โกรธแค้นเหรือพี่ช่างมันปะไลอยากข่มเหงคะเนงไร้ชาวบ้านทำไมโดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเมียวทูไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรกับใครทำไมรุมกันทำทารุณกรรมขนาดนั้นสิ้นทั้งเงินทั้งทองแถมทั้งสิ้นความบริสุทธิ์ผุดผ่องด้วย พี่ทวนจะเอายังไงต่อไป ถ้าสบยไม่ดำเนินการกับตำรวจตามความผิดไล่ตั้งแต่หัวหน้าป้อมยามจ่าอรุณหมู่เนกพลตำรวจสองคนนั่นพี่ร้องเรียนมือปราบสิบแผ่นดินจริงๆด้วย มือปราบที่ว่าน่ะอยู่ลำปางนะพี่อยู่ไหนก็ไปร้องท่านสวยคนเนี้ยไม่ยอมลงทัณฑ์ตำรวจที่ว่ามาละก็ พวกเขาต้องอาฆาตมาร้ายพี่แน่ช่างมันพี่แค้นแทนเมียวทูอีกอย่างเราจะปล่อยให้มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ว่าตรวจคนเข้าเมืองด่านศุลกากรหรือตำรวจภูธรมีความประพฤติเลวทรามต่ำช้าแบบนี้ไม่ได้ต้องขจัดออกไปให้หมดหมด โอ้ยฉันสังหรณ์ใจยังไงบอกไม่ถูก ผู้ใหญ่ทวนเหลือบมองกระจกหลังเพราะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งซ้อนกันมาสองคนแล่นกระนาบขวาเร่งความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆเอ๊ะตำรวจเป็นจังหวะเดียวกับที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นแล่นกระนาบเร่งความเร็วมาถึงทวนฉับพลันนั้นพลตำรวจอุดรซึ่งซ้อนท้ายกระชาก.38ออกมากดเข้าใส่ผู้ใหญ่ทวนทันที อ้อย กลายเป็นมาลัยร้องลั่นเพราะทวนขยับหลบติดพวงมาลัยกระสุนนัดนั้นจึงพุ่งเข้าเจาะร่างของมาลัยฟุบคาที่ในรถ อีกนัดหนึ่งที่พลตำรวจอุดรเหนี่ยวไกโดนเข้าร่างของผู้ใหญ่ทวนแน่นอนซึ่งสะดุ้งยึกแต่ก็ไม่ร้องออกมาแม้แต่คำเดียว พลตำรวจปืนโหดใจเหี้ยมหาญซัดเข้าไปอีกนัดหนึ่งโดนกระจกหน้ารถปิกอัพของทวนแตกกระจายผู้ใหญ่ทวนเลือดทะลักแตะเบรกนิดนึงแล้วหักเลี้ยวเข้าข้างทางเพราะเจ็บปวดบาดแผลจนมือไม้ชาไปหมดโครม หน้ารถชนเข้ากับต้นไม้เล็กๆข้างทางแต่ไม่แรงนักเพราะทวนเบรกจนรถเกือบจะหยุดอยู่แล้วมาไลมาไลโธ ทวนเขย่าตัวผู้เป็นเมียซึ่งวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วเนื่องจากโดนกระสุนเข้าที่ขมับขวาทะลุ ขณะนั้นพลตำรวจชันซึ่งขับมอเตอร์ไซค์เลยไปโดยมีพลตำรวจอุดรเป็นคนซ้อนท้ายเป็นมือสังหารด้วยรีบตีโค้งกลับมาอย่างรวดเร็วเร็วๆฉันจัดการฆ่าปิดปากเลยอุดรบอกเสียงรัวฉับพลันมีรถเก๋งคันหนึ่งแล่นมาในที่เกิดเหตุพอดิบพอดีฉันจึงหันไปร้องบอกพี่ดอนอย่ามีรถมา ไหนขับรถเลยไปก่อน พลตำรวจปืนโหดบอกพร้อมทั้งเก็บปืนเข้าซอง พลตำรวจชันทำตามทันทีโดยเร่งเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ผ่านปิกอัพของผู้ใหญ่ทวนไปแล่นเลยไปไกลๆราว100 เมตรเศษเมื่อกล่าวว่ารถเก๋งคันนั้นแล่นเลยไปแล้วจึงตีโค้งกลับมาอีกครั้ง โฉบเข้าไปเร็วอุดรบอกพร้อมทั้งกระชาก.38ออกมาอีกครั้งพอถึงปิกอัพคันนั้นจี้ปืนไปที่ตำแหน่งคนขับซึ่งหวังที่จะกระหน่ำยิงผู้ใหญ่ทวนให้ดับดิ้นสิ้นชีพเป็นการฆ่าปิดปาก กลับพบแต่ความว่างเปล่าในตำแหน่งคนขับ ฉันเบรกกึกจนอุดรกระแทกทางด้านหลังและเกือบหัวขมำลงไปทั้งคู่ฉันรีบตั้งสแตนรถ จากนั้นทั้งสองรีบวิ่งมาดูที่รถต้องใจหายว่าผู้ใหญ่ทวนหนีไปได้ชิบหายละต้องตามค่ายได้ไม่อย่างนั้นยุ่งแน่อุดรหลุดปากออกมา พลตำรวจทั้งสองหันรีหันขวางอยู่ตรงนั้นเพราะไม่มีรอยเลือดให้ตามแต่อย่างใดคงเป็นเพราะผู้ใหญ่ทวนไม่ยอมทิ้งรอยเลือดให้เป็นหลักฐานพี่ดอนผมว่ามันต้องหนีไปทางโน้นมีทางคนเดินเห็นไหมเออใช่ว่ะตามไปเร็ว ทั้งสองเพ่นเอาไปทางด้านนั้นคราวนี้ชันกระชากจุด38ออกมาด้วยพร้อมที่จะยิงเต็มที่ เมื่อตำรวจปืนโหดทั้งสองลับหายไปกับพุ่มไม้ผู้ใหญ่ทวนซึ่งที่แท้หลบซ่อนแบบลักไก่อยู่ใต้รถตนเองซึ่งได้รับบาดเจ็บที่ไหล่กระสุนฝังในทั้งสองนัดขยับตัวกัดฟันกอดกรอดข่มความเจ็บปวดทั้งมวลออกมาจากใต้ท้องรถทะยานไปที่มอเตอร์ไซค์ขึ้นควบและก็สตาร์ทเพ่นเข้าเมืองทันที พลตำรวจทั้งสองรู้ตัวว่าพลาดเป็นครั้งที่สองทะยานมาที่รถปิกอัพเพื่อจะขับตามโดยมีศพของมาลัยอยู่ด้วยอุดรซึ่งวิ่งอ้อมไปทางคนขับสะบดลั่นและย้ำที่สุดมันเอากุญแจรถไปด้วย รีบวอสกัดเลยพี่ฉันบอก